เอาพบกับน้องชายของผมกาย ณัฐชาตบมือดังๆ
อยู่ดีมีแห้งบอ คนอุบลอยู่ดีมีแห้งบอ คิดฮอดกันบ่นอ คิดฮอดหลายหลาย บ่มีแต่เงิน เป็นจังไดล่ะสิบ่มีเงิน มันบริหารบ่ดีบ่ เออบริหารจังไดบ่ให้คนอุบลบ่มีเงิน เออ นี่ให้คนใต้มาพูดอีสานเป็นไง ผ่านไหม เออต้องผ่านนะเพราะว่าฝึกอยู่หลังเวที อ่าเมื่อวานนี้เข้าสภา ไปตามหาปลาหมอคางดำ หาไม่เจอ นายกไม่ว่าง เป็นคนจังไดเนาะที่วันทำงานทั้งแรกเนี่ยไม่บ่บ่ว่างเนี่ย ฮะ บ่ว่าง ไปไหนบ่ ไปหัวหิน ทินมีหอย ไปเฮ็ดอย่างนอ บ่มาอุบลเด้อ โอ้โห ผม เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงอุบลราชธานีก่อนหน้านี้ตอนเช้า ไปลงที่บุรีรัมย์เนื่องจากว่ามีงานของพรรคที่ไปร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏต้องไปบรรยายที่บุรีรัมย์ก่อนระหว่างทางเลยต้องมีโอกาสใช้รถใช้ถนนตีรถมาจากบุรีรัมย์ พอเข้าเขตอุบลเท่านั้นแหละ รู้เลย ว่ามาถึงอุบลแล้ว ไอ้ลับๆอยู่นี่ตื่นทันที มันบริหารกันจังไดเนาะ ฮะ มันสิปลุกกันโดยถนนเนี่ย เขาเรียกว่าตื่น ถึงอุบลแล้วตื่นทันทีเราก็มาดูว่าเอ๊ะ ไอ้จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เขาบริหารกันยังไง ให้การใช้รถใช้ถนนมันติดติดขัดขัดแบบนี้ ขึ้นมาก็ดูเอกสารดูข้อมูลขอข้อมูลจากทีมจังหวัดอุบลราชธานีบอกที่นี่มีถนนซอยจุเนี่ยนะ เป็นจังไดถนนซอยจุ ใครรู้บ้าง ข้างล่างใครรู้บ้างถนนซอยจุเป็นจังได ฮะ มันทั้งสับทั้งซ้อยทั้งสับทั้งซ้อยทั้งสับทั้งซ้อยโครงการละห้าแสนห้าแสนสองพันกว่าโครงการเด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ มันแซ่บอยู่แต่มันผู้เดียว มันแซ่บอยู่แต่มันผู้เดียวกินบ่อิ่มลาออกสมัครใหม่มันสิแตกบ่อิ่มเด้ มันสิแตกบ่อิ่มเลยกินอีกเลยกินอีกกินอยู่กินต่อกินสองพันกว่าโครงการตัดโครงการละห้าแสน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 แล้วถนนมันจะต่อกันได้ยังไง เลือกนายกน้อย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวสร้างโครงการประติดประต่อไม่ซอยไม่ตัดไม่สับไม่ต้องเป็นซอยจุซอยจุไม่เอา คนอุบลเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนบ่เฮ็ดจังดีเปลี่ยนบ่ ถ้าเปลี่ยนเลือกเบอร์ไหน เบอร์ไหน เบอร์ไหน วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสองเลือกเบอร์ เบอร์ เบอร์ โอ้โห ชนะแน่ ไอ้ที่เตรียมลงพื้นที่พรุ่งนี้พักก่อนสักครึ่งวัน ถ้าเสียงขนาดนี้ชนะแน่นอน พี่น้องคนอุบลเคยให้การไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลมาแล้ว ให้ชนะการเลือกตั้ง ในการในสสบัญชีรายชื่อ นี่คือความไว้วางใจอย่างแรกที่พี่น้องประชาชนมอบให้ และครั้งนี้ เรามาประกาศว่าอุบลราชธานีจะเปลี่ยน ด้วยแบรนด์ของพรรคประชาชน เรามีนโยบายมากมาย ที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนชาวอุบลราชธานีว่าต้องเปลี่ยนให้ได้ไม่อย่างนั้นอยู่แบบเดิมเอาไม่เอา เอาไม่เอา ตื่นทุกโตบ่ ตื่นทุกวันบ่ ขับรถถนนเป็นหลุมเป็นบ่อต้องตื่นตลอดเอาไม่เอา แล้วคิดดูว่าเขาบริหารแบบนี้ เขายังบอกว่าให้พี่น้องประชาชนคนอุบลเลือกคนบ้านเฮา มันบ้านเดียวกันบ่มันแดกสิแตกขนาดนี้ มันบอกคนบ้านเดียวกันแล้ว มันทำกันขนาดนี้มันบ่ใช่คนบ้านเดียวกันแล้ว แม่นบ่ มันเอางบประมาณของประชาชนมันเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเอาไปสิแตกอยู่ครอบครัวเดียวเรายอมบ่ได้ยอมบ่ได้ยอมบ่ได้เปลี่ยนอุบล โอเคไหม โอเคไหม ข้างหลังเนี่ยมองไปสุดลูกหูลูกตาข้างหลังทำงานหน่อยโอเคไหม โอ้โห นี่แหละเสียงพลังของคนอุบลราชธานีที่พร้อมเปลี่ยน วันนี้นโยบายต่างๆผู้รับเหมาที่เข้ามารับงานวันนี้เนี่ยมี list รายชื่อเป็นหางว่าวเลย ว่าเป็นผู้ผู้รับเหมาที่เป็นแบ็คลิสต์ ถามว่าทำไมเป็นแบ็คลิสต์ก็การแบ่งรับแบ่งแบ่งซื้อแบ่งจ้างแบ่งจ่ายแบบนี้ผิดกฎหมาย วันนี้เรื่องอยู่ในปปช วันนี้เตรียมดำเนินคดีถึงที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะคนอุบลไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว เราต้องการอยากให้อุบลราชธานีนั้นดีขึ้น เราต้องการให้พี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานีนั้นการเมืองดีปากท้องดีและมีอนาคตไปพร้อมๆกันพรรคประชาชนจึงส่งตัวแทนเป็นนายกน้อยเป็นพี่น้อยของเราถึงตัวน้อยแต่ใจใหญ่ สู้ทุกศึกนะวันนี้เดินสายหาเสียงพบปะกับพี่น้องประชาชนบอกว่าอยากจะนำพาคุณภาพชีวิตดีๆมาให้พี่น้องประชาชน อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานีไม่ต้องติดกับดักอยู่กับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งไม่ต้องติดกับดักอยู่คนตระกูลใดตระกูลหนึ่งไม่ต้องไปหวังพึ่งบ้านใหญ่ว่าเขารวยแล้วแล้วเขาจะมาโปรยเงินให้เราไม่ต้องบอกว่าเขาทำธุรกิจรวยล้นฟ้าแล้วร่ำรวยอยากจะมาช่วยเหลือคนอุบลไม่ต้อง เงินงบประมาณภาษีจากพี่น้องประชาชนเพียงพอที่จะให้พี่น้องประชาชนอยู่กินได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นพี่น้องประชาชนจากเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะสามารถบริหารและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องคนอุบลราชธานีได้นี่แหละคือสิ่งที่คนอุบลต้องการ นี่แหละคือสิ่งที่คนอุบลราชธานีภาคภูมิใจ บางคนบอก ทำธุรกิจรวยล้นฟ้า ผมรวยแล้วผมมีธุรกิจมั่งคั่งแล้ววันนี้ผมรวยผมเลยอยากจะมาช่วยแล้วมันเอาตังค์ส่วนตัวควักออกมาให้พี่น้องประชาชนบริหารงานไหม สุดท้ายก็บริหารผ่านภาษีพี่น้องประชาชนจริงไม่จริง จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ มาจากพี่น้องประชาชนมาจากเงินภาษีของคนอุบล มาจากรายได้จากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทุกคนเราใช้อย่างสมศักดิ์ศรีเราใช้อย่างเต็มที่เต็มกำลังให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ต้องให้ใครมาโปรดไม่ต้องให้ใครมาโปรยไม่ต้องใครมาลำเลิกบุญคุณกับคนอุบลราชธานีและไม่ต้องให้ใครมากัดกินงบประมาณของคนอุบลราชธานีอีกต่อไป นี่แหละคือการเมืองของทุกคนที่จะมีส่วนร่วมและอยู่อย่างสมศักดิ์ศรีและสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้ ขอบคุณครับพักโฆษณาแป๊บหนึ่ง เอาขาดพุ่งบ่ พาเขามา ฮะ นายกคนที่แล้ว ท่านนายกเศรษฐา เขาทำสำเร็จอย่างหนึ่ง รู้ไหม เราบอกให้ไปบริหารประเทศให้ไปยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทำสำเร็จอย่างเดียวมันยกความสำเร็จการคาดผ้าขาวม้าที่พุงมาคาดที่คอยกระดับได้อย่างเดียวสำเร็จ อย่างอื่นมันยกไม่ได้เลย แล้วมันยกระดับผ้าขาวม้ามาไว้ที่คอแกบอกสำเร็จแล้วยกระดับสำเร็จแล้ว เขาบอกให้ยกระดับคุณภาพชีวิต ยกระดับผ้าขาวม้านิดเดียวโฆษณาแทบตาย เมื่อวาน แถลงผลงาน บอกผลงานเก้าสิบวันพี่น้องประชาชนบ้านผมบอกเออทนมันอยู่เก้าสิบวันไม่เป็นไรหรอกผมบอกให้คิดดีๆมันอยู่มาปีครึ่งแล้วนี่มันหลอกประชาชนบอกนี่ผลงานเก้าสิบวันความจริงต้องแถลงผลงานดิว่าหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาใช้นายกตั้งสองคนได้อะไรบ้าง ใช่ป่ะ เขาบอก ผลงานเก้าสิบวันจะทำมันนั้นจะทำมันนี้จะทำมันนู้นจะทำมันนั้น จะแปลว่าอะไร จะแปลว่าอะไร เออเดี๋ยวกูจะทำนะ ถ้าจะทำเฉยๆไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก ดูหัวหน้าพรรคณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิทำแล้ว ไม่ต้องพูดจะเราสามารถ present ได้เลยนโยบายต่างๆที่สำเร็จ วันนี้เราสามารถผลักดันนโยบายหลายๆอย่างผ่านกลไกสภาผู้แทนราษฎรได้ วันนี้เรามีประธานคณะกรรมาธิการหลายคณะที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เราสรุปเป็นผลงานที่ทำแล้ว ทำแล้วบอกพี่น้องประชาชน ทำแล้วยกให้พี่น้องประชาชน ผมทำเรื่อง ซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุหลังละ สี่หมื่น บาทจากก่อนหน้านี้มีปีหนึ่งไม่กี่พันหลังเรียกมาสอบเรียกมาตรวจเรียกมาค้นเรียกมาดูว่าสุดท้ายทำยังไงปีปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงได้ หนึ่งหมื่นสามพัน หลังนี่กรรมาธิการเรียกเข้ามาดู ผู้สูงอายุลื่นพลัดตกหกล้มภายในบ้านตาย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีนโยบายแก้ไขปัญหาโดยการอนุมัติเงินให้ซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุผมบอกว่าแล้วทำยังไง เขาอนุมัติไปที่บางจังหวัดส่งคืนทั้งหมดเนื่องจากไม่มีเงินไปสำรวจเราก็เรียกกลับมาแก้หลักเกณฑ์ให้หมด นี่ทำงานในชั้นกรรมาธิการตรวจสอบเต็มหน้าที่นี่เป็นฝ่ายค้านนะ นี่ใช้หน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะ ถ้าเป็นรัฐบาลละอย่าให้รู้นะ ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เผลอๆได้ สามพัน หมดแล้ว มันขึ้นร้อยเดียวโฆษณาแทบตาย ถ้าเราเป็นรัฐบาลนี่สามพันถ้วนหน้าไปแล้วผู้สูงอายุจริงไม่จริง จริงไม่จริง รอบหน้าเลือกให้เป็นรัฐบาลเลือกให้ขาดแต่รอบนี้ขอนายกน้อยก่อนได้ไหม ได้ไหม ถ้านายกน้อยได้วันที่ยี่สิบสองเลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร พรุ่งนี้ทำภารกิจร่วมกันตื่นแต่เช้าเดินไปบอกคนข้างบ้านได้ไหม ตอนเย็นไปกินข้าวหาร้านใหม่ไปบอกคนขายไปบอกคนซื้อบอกให้เลือกเบอร์ เบอร์ ตกเย็นไปจ่ายตลาดไปซื้อของร้านไหนบอกให้เขาเลือกเบอร์ เบอร์ ทำได้ไหม ทำได้อุบลเปลี่ยนได้แน่นอนครับขอบคุณครับ ขออภัยมันไปหน่อยหันไปมองป้ายหมดเวลา เดี๋ยวคนต่อไปที่จะขึ้นมาเป็นแม่หญิงแห่งพรรคอนาคตใหม่ รู้จักบ่นอ นั่นน่ามีฮะ โอ้โหมามีมามีขอเสียงคนคิดฮอดพี่ช่อหน่อยเดียว เสียงอีก ถ้าเสียงแค่นี้ไม่ขึ้น เสียงแค่นี้ไม่ขึ้นขอเสียงคนคิดฮอดคุณช่อพรรณิกาวานิชหน่อยเดียว ขอเชิญคุณช่อพรรณิกาวานิช
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ